ฮัลโหล พบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง MAMTUM Family นะคะ พบกัน ช่วงนี้นะคะก็เป็น EP ที่ 2 แล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ดู EP ที่ 1 ไปนะคะ การล้างหน้าการดูแลผิวหน้าด้วยการล้างหน้า หน้าเนียนใสไม่เกิดสิวอุดตันของแหม่มไปแล้วนะคะ วิดีโอนี้นะคะจะเป็น EP ที่ 2 นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถามเข้ามากันเยอะแยะเลยนะคะว่าแหม่มใช้ผลิตภัณฑ์อะไรดูแลผิวหน้านะคะ ให้ผิวหน้า ดูขาวดูมีออร่านะคะ ช่วงแบบอากาศร้อนขนาดนี้นะคะ ก็ไม่ได้ไปไหนเนาะนอนอยู่บ้านดูวิดีโอของแหม่มนะคะ ดูกันยาวๆหลายๆ EP ไปเลยนะคะสำหรับการดูแลผิวหน้าผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าบำรุงผิวหน้าของแหม่ม EP ที่ 2 เนี่ย มาดูเรื่องของการดูแลผิวหน้าในตอนเช้ากันก่อนนะคะ ว่าแหม่มใช้ผลิตภัณฑ์อะไร ผลิตภัณฑ์ของแหม่มก็ อุ๊ย นี่เลยค่ะ ทรน ทรน อันนี้บอกแบบไม่มีกั๊กเลยนะคะ เพราะว่าแหม่มรู้ว่าสาวๆเนี่ยกว่าจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่มันดูแลผิวหน้า แล้วมันเข้ากับเราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ถ้าใครมีสภาพผิวหน้า ของแหม่มเนี่ยเป็นสภาพผิวหน้าจะเป็นแบบผิวแบบออก ไม่แห้งแล้วก็ไม่มันจนเกินไป ผิวจะกลางๆนะคะ ถ้าเป็นผิวประมาณนี้ก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์แบบแหม่มได้เลยนะคะ เอาไปทดลองดู อันนี้แหม่มก็ไม่ได้มาแบบ ระบุรายละเอียดในผลิตภัณฑ์มากนะคะ ก็คือจะมาบอกเฉยๆว่าแหม่มใช้อะไรนะคะ ในการบำรุงผิวหน้าในช่วงเวลาตอนเช้าของแหม่มนะคะ หลังจากที่เราล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนเช้า อันนี้แบบหลายๆคนอาจจะมีเคล็ดลับนะคะ ในการดูแลผิวหน้าของแต่ละคนแตกต่างกันแต่สำหรับแหม่มนะคะ แหม่มก็จะ พอแหม่มล้างหน้าเสร็จอันดับแรกเลยคือแหม่มจะใช้กระดาษทิชชู่เช็ดหน้า ก็เป็นกระดาษทิชชู่สำหรับเช็ดหน้าทั่วไปนะคะ ไม่ได้เช็ดชู่เปียกนะคะเช็ดชู่ธรรมดานะ ก็แหม่มจะไม่ใช้ผ้าขนหนูเช็ดหน้า เพราะว่าบางทีเราไม่ได้ซักตลอดใช่ไหมผ้าขนหนูมันอาจจะมีฝุ่นหรือมีอะไรนะคะ มาสัมผัสมาโดนผิวหน้าเรา มันจะทำให้ผิวหน้าเราแพ้โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยว่าเราแพ้อะไรนะคะแหม่มก็จะใช้เป็นกระดาษทิชชู่นะคะ เวลาเช็ดแนะนำอย่างหนึ่งว่าสาวๆ เวลาเช็ดหน้าไม่ต้องเช็ดแรงแล้วก็ไม่ต้องเช็ดจนแห้งเกินไปก่อนที่จะทาครีม อันนี้ไม่ได้ว่ากลัวเปลืองนะคะ <laughs> วิธีการเช็ดของแหม่มนะคะ ก็คือจะซับลงไปแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ ซับลงไปเฉยๆไม่ให้ถูจนหน้าแห้งนะคะ ยิ่งถูหน้าจะยิ่งเกิดริ้วรอยนะคะ แล้วเมื่อเราเช็ดหน้าด้วยกระดาษทิชชู่แล้วนะคะ ก็ตัวแรกเลยเนี่ยที่แหม่มจะเป็นคนลงนะคะ แหม่มจะใช้ ตัว Essence Spray นะคะ อันนี้ก็ตาม ถ้าเพื่อนๆมียี่ห้ออื่นนะคะ ก็สามารถเอามาทดลองใช้ดูได้นะคะแหม่มจะใช้เป็นยี่ห้อนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วแหม่มก็จะสเปรย์อันนี้ให้ทั่วหน้าก่อนนะคะ ให้ทั่วหน้า แล้วก็ไม่ต้องเช็ดออกนะคะ เป็น Essence Spray นะคะ แล้วก็ แหม่มก็จะใช้ตัวผลิตภัณฑ์นี้นะคะ เป็นเซรั่มในการดูแลผิวหน้านะคะ ขั้นตอนที่2นะคะของการดูแลผิวหน้านะคะ เขาเป็น อันนี้ก็เป็นIntensive Whitening เซรั่มนะคะ จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่2นะคะ ในการดูแลผิวหน้านะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถเอาไป ซื้อมาทดลองใช้ได้นะคะ แล้วก็ เมื่อใช้เซรั่มเนี่ยแหม่มจะเป็นคนไม่ทา ผลิตภัณฑ์พวกรองพื้นอะไรเยอะนะคะมาว่าแหม่มว่ามันน่าจะทำให้หน้าอุดตันแหม่มจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ก็คือเป็น Re Pastel Moisturizer Sunscreen นะคะ เป็นครีมกันแดดนะคะ เป็น5 SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ พอดีหลอดเก่ามันหมดไปแล้วนะคะ อันนี้แหม่มก็เลยซื้อหลอดเอาหลอดใหม่มาให้ดูนะคะ โอเคไหมเป็นของกิฟฟารีเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างที่แหม่มใช้นะคะ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ สามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์นะคะสำหรับช่วงนี้ก็เอาใจเพื่อนๆที่อยู่บ้านนะคะ แล้วก็ไม่ได้ออกไปซูเปอร์ไม่ได้ออกไปตลาดนะคะ ก็จะหาซื้อ ผลิตภัณฑ์พวกนี้ยาก เราก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ชุดนี้นะคะแหม่มใช้บำรุงผิวหน้าใช้มานานพอสมควรนะคะ แล้วรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยคือเรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในการดูแลผิวหน้าเราไม่ต้องใช้อะไรเยอะนะคะ ใช้แค่นี้ในการดูแลผิวหน้าในตอนเช้านะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ในการดูแลผิวหน้าของแหม่มในเวลาเช้านะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถเอาไปทดลองทำดูกันได้นะคะ สามารถทดลองใช้ดูกันได้นะคะ ชอบวิดีโอนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง MAMTUM Family ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จะได้มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาให้ชมกันอีกค่ะสำหรับใครชอบในการ ดูผลิตภัณฑ์ในการดูแลผิวหน้าของแหม่มนะคะ ก็อย่าลืมติดตามแหม่มนะคะใน EP ที่ 3 ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ชมกันในวันเร็วๆนี้นะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย